เป็นไงบ้างน้อ พี่น้องของเฮา มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศค่ะ สวยไหมคะ ผู้ใดที่ยังบ่ได้ออกไปเที่ยวทางใดเนาะ มื้อนี้อ้อยเอาบรรยากาศมาฝาก ต่อให้ไม่ได้ไปเที่ยวทางไหนก็นี่แหละค่ะ อยู่อุดรเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อยู่อำเภอหนองวัวซอ แล้วกะน้ำของเฮานี่ก็สิเป็นเขื่อนห้วยหลวงเนาะพี่น้อง น้ำเขาใสจ้ะ น้ำใส ใสจนฮอดข้างล่างเลยเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ น้ำใสงาม แล้วกะหอยกะหลายจ้ะ หอยกะหลาย ดอกบัวก็มีเด้ ดอกบัวแดง ไคอยู่บ่มีผู้ใดมากะเจ้ยเนาะ ถ้าเจ้ยบอกว่าอยากได้ดอกบัวแดง เขาก็สิถีบเจ้ยลงนี่ละติ <laughs> กฎใหม่มาเป็นยังไงมั่งคะ ได้ยินแล้วก็อย่าพากันเครียดเด้อพี่น้อง <laughs> มันบ่ทันได้ฮอดมื้อเนาะ อย่าเครียดไปก่อนเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปอย่างมีความสุขเนาะ อันใดที่เฮามีความสุข อันใดที่เฮาถ่ายแล้วก็มีเสียงหัวเราะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ ภาพก็สิเบลอๆ อยู่เด้อ เพราะว่ามืออ้อยบ่นิ่งเนาะ เอาใหม่ อยู่นิ่งๆ ก่อนพี่น้อง อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวเขาบ่จับภาพให้เนาะ นี่ สวยไหมคะ นั่งแล้วพี่น้อง นั่งแล้ว มันต้องภาพคมชัดเนาะ แล้วมันถึงจะไป นี่เด้ เฮาเฮ็ดแบบมีความสุข บ่ว่าสิไปทางใด เฮาก็ถ่ายไปพี่น้อง ฮอดมื้อเข้าเกณฑ์เข้าหลักของเขา เขาก็สิให้เฮาดอกเนาะ ถ้าเฮาบ่เครียด <laughs> ถือว่าออกมาผ่อนคลาย ผ่อนคลายแล้วเฮ็ดจั่งใด ก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็น ถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นความทรงจำของเฮาในมื้อทางหน้า แม่นบ่พี่น้อง มื้อใดที่เฮาเข้ามาเบิ่ง มื้อใดที่เฮาแบบเมื่อยๆ หรือว่าเฮาไปเดินทางไกลมา มีจุดที่บ่ได้อยู่บ้านเฮา เฮาก็สิได้กลับมาเบิ่ง อ๋อ ช่วงเวลานี้ข้อยอยู่ตรงนี้น้อ เหตุการณ์นี้ข้อยอยู่ตรงนี้น้อ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเมมโมรีเก็บไว้สำหรับความทรงจำของเฮา